จริงๆแล้วถ้ากูเลิกทำ YouTube แล้วกูไปเป็นศิลปินวาดรูปกูอาจจะรุ่งก็ได้นะอาจจะรุ่งกว่า YouTube นะ ไปดีป่ะวะใช่ไหมเพื่อน
โอ้นี่ไงเนี่ยเพื่อนเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งเอาแบบนี้ก่อน
ไหน
ถ้าแบบนี้ผ่านไปเลย
มา เลยดีกว่า กาแฟโอ้ย
Coffee
ชื่อช่องกูเลยนะเนี่ย
ชื่อช่อง
CoffeeBrown วิมันให้เวลาเยอะจังวะ มันเยอะไปไหมวะ
ได้แบบ ไม่เยอะนะ
เฮ้ยเห็นอย่างนี้ปกช่องกูวาดเองนะเว้ยแม้ว่าหน้าตามันจะทุเรศก็เถอะนี่ได้เวลาแล้วล่ะ
เฮ้ย
ใช้ฝีมือวาดปกช่องอีกรอบไอเวน พอมึงโดน เฮ้ยทำไมเมาส์กูกากจังวะแม่งเลื่อนไม่ตรงเลยเฮีย หรือเน็ตกูกากหรือเว็บกูกาก เติมกาแฟให้เต็มก่อน6 วิโอเค เติมสีกาแฟเพิ่ม layer ดึบอุ้ย
โอ้
โอเคได้นิดนึงเพิ่ม
ย
layer ได้นิดนึงดูดีอ่ะเอ้าเฮ้ย เด็กน้อยเอาไป 1 คะแนน
เฮ้ยน่ารักน่ารัก เฮ้ยให้สองน่ารัก
ให้หนึ่งพอให้หนึ่งพอ
น่ารักดิ
คือ
ใครเป็นของใคร
กูรู้จักมึงมานานอ่ะกูเห็นรูปปุ๊บกูรู้เลยอันไหนของมึง ถ้าเจอปุ๊บอ่ะ
โอ้นี่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ไหวไม่
โอ้ย ไม่ให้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  ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
อันนี้มันดู
ของมึงนี้
ของคนมันดูได้ไหมมันไม่มีบอกเหรอ
ไม่มีบอกไม่มีบอก แต่ว่ากูดูแล้วกูรู้ว่าไหนของมึงโอ้ไม่ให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 ้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับที่นี่ไม่ใช่สวนสนามเด็กเล่นของพวกคุณนะครับ
อันไหน อันไหน
ศิลปะสำคัญและมีคุณค่านะครับจะมาเล่นอะไรแบบนี้
จริงจังไอ้สัตว์ จริงจังไอ้เหี้ยดิ
ไม่ได้นะครับผมไม่ให้คะแนนเล่นๆครับผม อุ้ยโอ้ยดูดีนะครับเนี่ย
เออ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ให้สาม
อุ้ยเฮ้ย ไอ้นี่กาก ไอ้นี่กาก
ไอ้ อะไรมึงร้องอะไร
ไอ้นี่กากครับไอ้นี่แหละของมึงอ่ะกูให้2อ่ะน่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้กูให้2กูหมดไส้ไอ้เวน
เอ้าไอ้คุณเดี๋ยวต้องรอดูครับต้องรอดูว่าใครที่หนึ่ง
อ้าว อ้าวมาเราดูเอ้ยนี่ไม่ให้ครับอันนี้ไม่ให้ครับอันนี้ไม่ให้
อันนี้ไม่ให้ไม่ให้ กูเชื่อว่าคุณจะผม
เอ้ยผมว่าของผมเนี่ย realistic มากเลยสวยและสมจริง
ผมมีความมินิมอลแล้วก็น่ารักคิคุคิคุเข้าถึงทุกเพศทุกวัย
ผมว่ามันไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงครับ
โอ้
นั่นไงครับไอ้ที่สาม ไอ้ที่สาม เอ
เหี้ย
้ ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยคะแนนแรงเรามันห่างกันคนละยอดโทษทีแต่น้องโดดน้องโดด
คะแนนเดียว
เฮ้ยห่างกัน1 คะแนนนี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้โห
ไม่เกี่ยว
โอ้ย
คะแนนเดียว เอาใหม่เอาใหม่ได้
มาดิ มาดิ
ตามชอบไอ้ตามชอบ
เฮ้ยสนุกว่ะเพื่อน
มึงสนุกเหรอเอาดีสนุกเหรอ
สนุกดีเพื่อนสนุกดีเหมือนกับเป็นเด็กเลยอ่ะ เฮ้ยนี่กูวาดรูปสวยขนาดนี้เลยวะแต่ก่อนกูอยากเป็นนักวาดการ์ตูนนี่หว่า
มา สักตาท้ายสักตาท้าย
ทำไม เอ้ย กูไม่ทำแล้ว YouTube กูไปเป็นนักวาดการ์ตูนดีกว่าเพื่อนกูวาดรูปสวยมากเลย สานฝันวัยเด็กกูดีกว่าตอนเด็กเนี่ยติดอนิเมะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันสาย realistic ใช่ไหม
บ้านโอ้โห คิดแป๊บ โอเค บ้านขึ้นโครงดำก่อนก็ได้ไหม ทำเป็นอันนี้แล้วกัน perspective น่าจะได้ใจคนเยอะน้องๆน่าชอบรูป perspective มันต้อง
เฮ้ย
รู้สึกแบบอุ้ยเท่จังเลยอะครับพี่ วาดอะไรเนี่ยครับ ดูวาดยากจังเลยอะไรอย่างงี้เฮ้ยมันเปอร์จริงปะเนี่ยต้า มึงจำ perspective ได้ปะต้า ไม่ได้วะ <laughs> ไอ้ต้าเอาดีๆเอาดีๆต้าเอาดีๆเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ตั้งตัวใหม่ตั้งตัวใหม่ เดี๋ยว perspective ไม่ได้เป็นงี้ต้า perspective ไม่ได้เป็นงี้
6.5 hours later.
ต้าวาดบ้านไม่เป็นเหรอต้าไอ้ต้า ไอ้ต้า บ้านต้าบ้านวาดบ้านไอ้เวน ไอ้ต้า เฮียแล้ววาดบ้านไม่เป็นเหรอวะเนี่ยเอาดีๆเดี๋ยวอย่างน้อยกูเติมหญ้าก่อน หนึ่งกรประตู ใส่สีเข้าไปใส่แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเย้ยกูจบแล้วล่ะโอ้อาสวยกูให้มึง3เลยเฮียแม่ง
โอ้ย ไอ้สองไอ้สอง
เย้ยกูจบแล้วล่ะกูยอมแพ้แล้ว บ้านกูทุเรศมากเลยใช่เพื่อน
ใช่เหรอ
เฮียกูวาดบ้านแบบ realistic ไม่เป็นว่ะไอ้เฮีย perspective ไอ้เฮียเอ้ย
หรือจะเอา5 นาทีหรือจะเอา5 นาที
เปอร์ <laughs> ไม่หัวข้อนี้ทำไม่เป็นว่ะไอ้5 นาทีก็ทำไม่เป็นว่ะคืออยากเล่นใหญ่ไงอยากเล่นใหญ่จัดแล้วแม่งแบบทำไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
แม่งเอ้
เฮ้ยอันนี้
ยผิดหวังว่ะ
เอาให้สองให้สอง
เอ้ยผิดหวังว่ะแม่งเอ้ย ถ้าเป็นหัวข้ออื่นต้าน่าจะช่ำกว่านี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สูสีไงวะ
ทีหลังก็ได้ ทำไม่เป็นว่ะเพื่อนกูใช้แต่สีนั้นให้หมดก่อนค่อยเป็นอันนี้ของมึงแน่นอน ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> นั่นเงียบด้วยกลัวให้กูกลัวกูให้คะแนนน้อยกลัวกูให้คะแนนน้อย
ไม่รู้ไม่รู้ แต่ได้ที่หนึ่งก็ได้หนึ่ง
<laughs> เออมันได้ที่เอ้ากูได้ที่สองว่ะกูได้ที่สองว่ะ
โอ้ย
เรามันห่างกันคนละชั้นแล้วมันอยู่กันคนละแรงโอ
ไอพวกไม่มีศิลปะเอ้้ยไอพวกไม่มีความคิดศิลปะ
ย
เอา5 นาทีไหม5
กระจอกนะครับเนี่ย
นาทีไหม5 นาทีไหม
กระจอก <laughs> ได้เอ้ยไหนบอกตาท้ายวะ ไหนบอกตาท้ายวะ
โอ้ย ปล่อยตาหนึ่งก่อนเลย
มา
เฮ้ยมันว่าแล้วเนี่ย
เอ้าแปลกๆคืออะไรอ่ะเอาเลยก็ได้มา เฮียอะไรแปลกๆวะ เฮียอะไรแปลกวะ ไอ้เหี้ยเล่นนานๆเริ่มปวดข้อมือแล้ววะ
<laughs>
เชี่ยแม่งเมมว่ะสัตว์
เหม็นมาใหม่เพื่อน
จริงจังว่ะ16 วิ โอเค มันเป็นอะไรที่ประหลาดแล้วก็ดูดีอยู่ ในระดับหนึ่ง เชี่ยเมมว่ะสัตว์ จริงจังกว่าตอนเรียนอีกอะ
<laughs>
อยากเอาชนะ
วาดเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
มันก็ได้อยู่มันก็แปลกประหลาดมันดูดีแต่มันประหลาดของกูอุ้ย อันนี้มันก็ประหลาดอยู่ ให้หนึ่งอะคะแนนความสร้างสรรค์ คำแบบพยายามคิด วิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองให้หนึ่งให้หนึ่งของมึงว่าแหละมึงเงียบเนี่ยของมึงแน่เลย อุ้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้
นี่ไม่ให้ไม่ให้
ไอ้เหี้ยอันเมื่อกี้ของมึงแน่เลยมึงเงียบเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อะ
ให้หนึ่งแล้วกัน
มึงเนียนปะเนี่ยของมึงหรือเปล่าเนี่ย
ให้หนึ่งแล้วกัน
เอ๊ะใช่เหรอใช่หรือเปล่าของมึงหรือเปล่า
เฮ้ย
อะ
ให้หนึ่งแล้วกัน
ไอ้นี่กูเงียบอ่ะมันเลยรู้อ่ะไอ้สัสเอ้ย อันนี้ไม่ให้
เฮ้ย อันนี้ให้หนึ่ง
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้อะไรก็ไม่รู้
ศึกแม่งดูน่ากลัวดู
ไม่ให้เอ้ย
นิดหน่อย
ของแม่งแน่เลยมันพูดชมเนี่ย มันเข้าข้างแปลกๆไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้สัตว์ไอ้ เหี้ย เอ้าคะแนนเท่ากันดิกูมึงอ่ะทำไมมึงได้อ่ะ
เอาเหรอ
คะแนนเท่ากันดิไอ้เหี้ย
ไม่รู้เพื่อน อ๋อเท่ากันหมดเลยไอ้สัตว์
เออว่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่กูโจทย์นี่ไม่ไหว
โอ้ยหมดลำเอียงหมดลำเอียงหมดลำเอียง เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
คุกกี้โอ้โห
หนักเลย
ปังยังจังยังจังยังแมงกิงแมงกิงแมงกิงตึ๊ดตาสักวันหนึ่งตีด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 
บางนี้กูชอบ
เงียบนะเราอะเงียบนะ
เม้มเม้ม
แม่งไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่วะเฮ้ยมันเหมือนอยู่ เม็ดช็อกโกแลตน้อยไปเฉยๆ ไอ้บ้า เนี่ยคุกกี้เลย
อะไรเพื่อนอะไร
กูทำอีกเวอร์ชันแยกไส้ด้วยดีกว่า เวลาเหลือ คนมันตึงเกินเวลามันเหลือ ไส้ช็อกโกแลตเยิ้มออกมา
เฮ้ยมีเยิ้มด้วยเหรอ
ไอ้นี่แปลกใจเดี๋ยวมันก๊อปแน่นอนเลยมันได้ยินคอนเซปต์กูเดี๋ยวมันก๊อปแน่นอน
ไปแล้ว มีเยิ้มด้วยเหรอ
อ้าวมีดิอุ้ยไอ้เหี้ย30 วิไอ้สัตว์ ทันไหมวะ อุ้ย25 วิเย็ดแม่ เร็วๆต้าเร็ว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 13 วิไอ้ต้า ให้ช็อกโกแลตมา โอเคอาจจะไม่ได้ดูดีที่สุด แต่มันก็ยังพอดูรูปร่างได้ว่านั่นเป็นช็อกโกแลตเยิ้มข้างใน อาจจะอุ้ย ของไอ้หวาแน่เลยให้หนึ่งดีกว่า
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ
<laughs> นั่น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 เออแต่มันสวยจริงอ่ะให้ โอ้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
โอ้ยอันนี้ไม่ให้
อันแรกของแม่งแน่นอนเนี่ยเสียงมันมีอาการไอ้เหี้ยอันแรกของแม่งแน่นอน มั่นใจกูมั่นใจ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่จะรู้ไปทำไม
อาการมึงออกแล้วอาการมึงออกแล้วอาการมึงออกแล้ว
จะรู้ไปทำไมเพื่อนจะรู้ไปเลย
เฮ้ย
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 นี่ให้หนึ่งว่ะ
ฮะ เอาความเป็นจริงดีมันสวยก็ให้มันเยอะๆ
ไอ้นี่มัน เฮ้ยอันนี้ให้หนึ่งให้หนึ่ง
เออนี่ให้หนึ่งแต่อันเมื่อกี้มึงให้เท่าไหร่
เมื่อกี้กูให้สอง
เอ้ยมันสวยกว่าอันแรกอีกรูปนั้นอะ
เฮ้ยมันเหมือนอันเนี้ย
มันสวยมันก็ต้องให้เยอะมันไม่ใช่เค้กมันคุกกี้ใครดูก็รู้ตัดหัวมาเนี่ย
เค้กอะ เหรอ
ไอสัตว์เอ้ย ได้ยังไงวะ ได้ยังไง
เด็กๆชอบ
ไอ้เหี้ย มัน ไอ้เหี้ยเอ้ยมัน
โอ้
ไม่โอ้โห
กูนอนหลับแล้ว กูนอนหลับแล้วเพื่อน
มันไม่ใช่คุกกี้ด้วยซ้ำของมึงอ่ะ
กูนอนหลับแล้วเพื่อน
ของมึงแม่งซีเรียลว่ะของมึงมันซีเรียลไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไหมคุกกี้ไปดูไหม
ของ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยของมึงอ่ะมันซีเรียลไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันชนะกูได้ยังไงวะ